สวัสดีนะฮะทุกคน ห่างหายกันไปนานนะครับไม่ได้ไปไหนโอเคมาเริ่มกันเลย ในงานเดินไฟนะครับ ในงานจริงเลยนะที่ผมทำเนี่ยเดี๋ยวนี้บ้านสมัยใหม่อ่ะ ก็จะเป็นการเดินแบบ ผ่าผนังฝังท่อนะครับ คือกรีดปูนแล้วก็ฝังท่อไปที่ปูน แล้วก็จะฉาบปิดมันก็จะเรียบไปนะครับ จะไม่เห็นสายไฟจะไม่เห็นท่อ นี่แหละครับคือการผ่าฝัง ในงานฝังเนี่ย อุปกรณ์ที่ใช้เนี่ยผมจะใช้เป็นท่อเหลืองนะครับท่อเหลือง ก็มีอะไรบ้าง ก็จะมี หลักๆก็มีบล็อก 2x4 แล้วก็ 4x4 บล็อกอันนี้จะเดินลอยนะครับในส่วนนี้ก็ คือมันจะอยู่เหนือฝ้าจะไม่เห็นหรอกใช่ แล้วก็บล็อกเหล็ก 2x4 นะครับ ส่วนนี้จะอยู่ฝัง ในปูนนะ บล็อกอันนี้ 2x4 นะเป็นบล็อกเหล็กเขาก็เจาะรูมาให้หมดแล้ว ไม่ใช่ดิพูดผิด เขาแบบ เหมือนทำวงไว้ให้แล้วอะแต่ว่ามี ยังปิดอยู่ และเราไม่ต้องเจาะใหม่นะเราแค่เอามือโยกมันก็ออกแล้วครับมือโยก เนี่ยมือโยก มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับโยกออกแล้วก็จะเป็นวงกลม พอดีเลย เพื่อใส่ connector นะ อันนี้คือ connector ข้อต่อเข้ากล่องแหละ ก็จะมี2ส่วนส่วนที่เป็นเกลียวแบบนี้แล้วก็ตัวนี้นะครับใส่กับเกลียวตัวนี้ วิธีการง่ายมากเราแค่ สวมมาแบบนี้นะ มันจะพอดีของมันเลยเนี่ย แล้วเราก็หมุน ใส่เข้าไปในเกลียวแค่นี้ครับส่วนนี้คือจะฝังอยู่ในปูน มันจะมีรูใหญ่อยู่ตรงกลางนะครับแล้วก็รูเล็กรูเนี้ยมันจะใส่คอนไม่ได้นะก็คือไม่ต้องใส่ก็สวมท่อไปเลย ท่อที่สวมก็เป็นขนาด4หุ่นนี่แหละ แต่อันเนี้ยใส่คอนได้ แต่ส่วนมากก็อยู่ในลักษณะแบบนี้อยู่แล้วครับ แบบตั้งแบบนี้นะครับ ในนี้ก็จะเป็น ปลั๊กหรือสวิตช์อะไรก็ค่อยว่ากันอีกทีครับมันจะมีฝาครอบเรียบ ไปกับผนัง โอเค แล้วก็ อันนี้คือกล่องปลั๊กสายนะครับ มันเอาไว้ใช้เป็นแบบ จุดแยกอะ เวลาเดินไฟเรามี จุดแยกหรือจุดที่จะต้องต่อจ้ำอะเราจะต้องมาต่อจ้ำในกล่องนี้นะครับ อันนี้เขาก็ ทำเป็นวงมาให้แล้วคือเราก็ สามารถ ใช้ค้อนเคาะ แล้วมันก็จะออกเลยนะครับไม่ต้องใช้ hole saw เจาะนะครับมันจะสะดวกและรวดเร็วมากแค่ใช้ เนี่ยใช้ค้อนแบบนี้เนี่ยเคาะไปเลยครับเคาะไปเลยมันก็จะออก โอเค เป็นแบบฝางัดนะครับอันนี้ ก็แค่งัดมาอย่างนี้นะครับ ก็หลุดแล้ว แค่นี้เอง ง่ายๆครับ เป็นแบบฝางัด หลุดแล้ว ส่วนมากงานช่างไฟฟ้าก็ ไม่ค่อยได้เจาะอะไรเท่าไหร่ ท่อ ในงานช่างไฟฟ้าเนี่ยมันจะมีเป็นระบบมิลกับระบบหุ่นนะครับที่ผมใช้เนี่ยจะเป็นหุ่นมันจะสะดวก เนี่ยพอรูที่มันให้มาเนี่ยมัน เป็นระบบหุ่นมันจะเข้าได้ด้วยกันหมด ระบบหุ่นที่มันใส่คอนเนี่ย ท่อที่เดินเนี่ยจะมี3หุ่น4หุ่น6หุ่นแล้วก็1นิ้วเนี่ย เอ้ย1นิ้วไม่เอาดีกว่า1นิ้วมันใหญ่ส่วนมากไม่ค่อยได้เดิน เอา3หุ่น4หุ่นแล้วก็6หุ่นเนี่ย มันจะเป็น connector ขนาดเดียวกันนะครับขนาดเดียวกัน หลายคนสงสัยว่า เวลาใช้ hole saw เจาะ แบบเจาะในส่วนที่มันต้องเจาะสมมุติข้างหลังหรืออะไรแบบเนี้ย เนี่ยหรือเป็นรางที่ผมเจาะเนี่ย มันต้องใช้ hole saw ขนาดเท่าไหร่ ถ้าเป็นในงานท่อสีเหลืองอ่ะมันจะใช้ hole saw นะครับขนาด26นะครับ เป็นขนาด26มิลนะครับ ดูนะครับ เป็นขนาด26มิลนะ นั่นแหละเป็นขนาด26มิล อันนี้เป็นรางครับจะเป็นเทคนิคที่ผมจะมาสอนการเจาะใส่ connector นะครับ ส่วนนี้ก็คือจะฝังนะ จะอยู่ บริเวณตรงที่เป็นจุดรวมสายนะครับ คือตรงที่เป็นตู้คอน sumer จะมีท่อเรียงลงมาผมจะใส่เป็นรางพลาสติกแบบนี้นะ ใส่คอนเรียงกันเลย สะดวกครับ โอเคผมจะมาเจาะให้ดูนะ เจาะให้ดูนะครับคอนมันจะวางอยู่บนเนี้ยเรียงกันเลยนะ ไปลง TikTok มาแล้วมีคนสนใจอยากให้ ทำให้ดูครับทำยังไง นี่ครับมันจะเรียงแบบเนี้ยหลายๆท่อเลย โอเค เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะ ก็เป็นรางสีขาวที่ใส่สายไฟนี่แหละแต่ว่าผมก็ตัดขอบ ตรงนี้ออกไป เพราะว่าฝังมันจะหนาเกินออกมาก็เลยตัดออกไปนะครับเอาแค่ให้มันพอดี กับ connector แบบนี้ ก็วิธีการเจาะให้เท่ากันนะ ก็ตลับเมตรเกี่ยวแบบนี้เลยนะ หัวท้ายนะ เกี่ยวออกมาประมาณ2เซน อันนี้คือที่ผมใช้จริงๆนะ2เซน แล้วก็ ตีเส้นเลยครับ ตีเส้น นี่ครับ2เซนนะ โอเค เส้น ใช้ดินสอเขียนไปแล้ว ห่างจากตรงนี้ถึงตรงนี้คือ2เซนนะครับแล้วก็ตีเส้นยาวเลย แล้วก็ ความห่างของคอนแต่ละตัวนะ ความห่างของคอนแต่ละตัว ผมจะใช้ความห่างอยู่ที่ประมาณ3เซนครึ่ง3เซนครึ่งที่ผมใช้ใช่ มันจะไม่ชิดแล้วก็ไม่ห่างเกินไปกำลังสวยนะครับ จุดเริ่มต้นก็ ห่างออกมาสัก3เซนก่อน3เซนเยอะไปเอา2เซนครึ่งดีกว่า2เซนครึ่งนี้นะ2เซนครึ่ง นี่ดู2เซนครึ่ง คืออันนี้นะ2เซนครึ่ง คือคอนตัวแรกจะอยู่ตรงนี้2เซนครึ่งแล้วก็วัดห่างออกไป3เซนครึ่ง ทุกความห่างก็จะห่าง3เซนครึ่ง3เซนครึ่ง3เซนครึ่ง นั่นแหละมันก็จะเท่ากันไม่มีอะไรมากเลย ผมจะวัดต่อไปนะ3เซนครึ่ง อันนี้ผมวัดเสร็จแล้วนะ3เซนครึ่ง มันจะได้ประมาณ8ท่อ ความยาวตรงนี้อยู่ที่30เซนนะครับ จะใส่ได้ประมาณ8ท่อโอเคห่าง3เซนครึ่งผมวัดไว้หมดแล้ว แล้วก็มาเจาะ สว่านนะครับที่ใช้เจาะ ใส่โฮนซอ26มิล ก็เจาะเลยครับ จะเสียงดังหน่อยนะผมเจาะให้ดู เนี่ยแนะนำว่าถ้าเกิดมันเจาะเข้าไปแล้วนิดนึงอะเวลาเจาะเรา ให้ตัวแบบนี้นิดหน่อยนะครับไม่ต้องตรงเลยเพราะถ้าเกิดตรงไปเลยอะ ไอ้พลาสติกอะมันจะติดคาอยู่ที่ดอกนะครับ ให้แบบเอียงองศานิดนึงเวลาเข้าไปแล้วอะ ให้ดูนะ เนี่ยเข้าไปประมาณเนี้ยนิดนึงอะแล้วก็เอียงองศาแล้วก็ค่อยๆหมุน มันก็จะไม่ติดนะครับ ได้แล้วรูหนึ่ง เห็นไหม เนี่ยมันก็จะติดอยู่ที่อันนี้นี่แหละแต่ว่ามันจะเอียงนิดหน่อยแล้วก็ใช้อันนี้งัดออกได้ครับ เช็คแรมงัดออก แล้วก็ใส่ connector เลยนะ เนี่ยครับ มันจะพอดีนะ hole saw ขนาด26มิล ไอ้ตรงนี้ ห่างไปนิดนึงผมอาจจะวัดคาดเคลื่อนเพราะปกติมันจะพอดีนะ โอเคให้ดู <laughs> ขออภัยทีอาจจะคาดเคลื่อนไปนิดหน่อย แต่โดยประมาณนั้นมันจะห่างประมาณเนี้ย นะครับ มันจะพอดีแต่อันเนี้ยน่าจะวัดผิด ไม่เป็นไรก็ไปประยุกต์ใช้กัน ระยะห่าง3 เซนครึ่งนะ จะได้สวยๆประมาณนี้ อันนี้มันคาดเคลื่อนก็เลยดูแปลกๆโอเค แค่นี้ครับเทคนิคเล็กๆน้อยๆ ครับ ก็ ฝากไว้แค่นี้ครับเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูท้ายคลิปนะครับที่ผมทำในงานจริง ในการฝังท่อนะโอเค ขอบคุณครับ